ปี สองพันยี่สิบห้า งานหายาก เหลือแต่งานสาย tech ทำยังไงดี หากคุณไม่ได้จบในคณะที่เกี่ยวข้อง เรียนรู้ได้ช้า ไม่มี passion แต่งานมันหายาก การเปลี่ยนงานมาทำงานสาย tech มีงานแบบไหนบ้างที่คุณสามารถฝึกได้ด้วยตนเอง เพื่อเอาชีวิตรอดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไปให้ได้ ผมมีเพื่อนหลาย ๆ คนเรียนจบในสายที่ไม่ตรงกับคอมพิวเตอร์เลย แต่ทุกวันนี้หลาย ๆ คนทำงานในด้าน tech ประเด็นการศึกษาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องมาก อยู่ที่ว่าเราสามารถฝึกฝนได้ไหม หากคุณสนใจงานสาย tech ซึ่งมีตำแหน่งว่างเยอะ ในงานที่คุณจบมา คุณอาจจะมีตำแหน่งว่างไม่เยอะและการแข่งขันสูง การเปลี่ยนตัวเองมาทำงานสาย tech บางงานก็ไม่ได้ยากจนเกินไป มาดูงานสาย tech ที่คุณสามารถฝึกได้ด้วยตัวเอง ข้อแรก Front End Developer แน่นอนฮะ Front End Developer มันกว้างมาก คุณสามารถฝึกเฉพาะ เอช ที เอ็ม แอล กับ ซี เอส เอส ก่อนได้ คุณสามารถฝึกได้จาก เอ ไอ และคุณสามารถฝึกจาก YouTube ก็ได้ หรือคุณอาจจะฝึกจากเว็บไซต์ Front End Mentor ซึ่งผมแนะนำให้ฝึกจากตรงนั้น งานที่ สอง Tester Tester คืองานที่มีความต้องการในตลาดอยู่พอสมควร ฝึกยังไง คุณต้องเป็นคนที่เข้าใจเอกสารของกระบวนการการทดสอบซอฟต์แวร์ คุณสามารถดาวน์โหลด template ได้จากอินเทอร์เน็ตด้วย keyword ที่บอกว่า test spec test case งาน test จะไม่ได้ยากในเชิงการฝึกฝน แต่เราต้องเจอโจทย์ที่มันไม่สามารถคาดเดาได้เท่านั้นเอง เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปทดสอบโปรแกรมแบบไหน ฝึกใช้งานแล้วก็ใช้วินัยพอสมควร งานที่ สาม Junior Developer Career Path นี้นานสุดยาวสุดฝึกยากสุดแต่มีเคล็ดลับนิดเดียวเลือก Stack หรือเลือก Framework ให้ชัดๆ Front End คืออะไร Back End คืออะไร เลือกให้เหมาะสม ถ้าเราไม่มี passion ด้าน Text แต่เราอยากเอาชีวิตรอดในปี สองพันยี่สิบห้า มาทำ challenge นี้ด้วยกัน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ